โอเคครับทุกคนครับธนสารอินเตอร์กรุ๊ปนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับคุณนายนะครับก็วันนี้คุณนายนะครับให้เกียรติเรานะครับมาซื้อเครื่อง DTF เครื่องที่ เก้า แล้วนะครับก็คุณนายครับตอนนี้คุณนายทำแบรนด์อะไรอยู่นะครับ
ก็ตอนนี้มี สอง แบรนด์ครับที่เป็นรับผลิตก็คือ Gustex Screen แล้วก็ Phoenix Screen ครับ
ผมจะบอกว่า Gustex สกรีนกับ Phoenix สกรีนเนี่ยคือเจ้าที่ใหญ่ที่สุดและราคาดีที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะครับแต่จะว่าไปนะครับทำไมคุณนายถึงได้ตัดสินใจไว้ใจธนสารขนาดนี้ครับนี่เครื่องที่ เก้า แล้ว
ครับก็คืออย่างนี้ครับในเรื่องของการผลิตหรือว่าเอ่อเราจะทำโรงงานเอ่อการพิมพ์สักที่เนี่ยก็คือเราก็ต้องดูในเรื่องของเอ่อการ maintenance เป็นหลักเนื่องจากว่าเราทำงานกับเครื่องจักรเนี่ยมันเป็นมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วในเรื่องของว่าเครื่องจักรเกิดการ error หรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งเอ่อสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่จะทำให้เรามีลูกค้าที่เกาะอยู่กับเราแน่นก็คือเราจะต้องเอ่อทำให้เครื่องจักรเนี่ยมันสามารถ run ได้อย่าง flow ที่สุดนะครับซึ่งเอ่อเวลามันเกิดปัญหาหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยก็ทางธนสารเนี่ยก็สามารถทำตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับก็เลยทำให้เอ่อผมไว้ใจนะครับแล้วก็เอ่อเลือกที่จะใช้ธนสารนะครับไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ เก้า แล้วแล้วก็คงคิดว่าต่อไปนี้ก็คงจะมีเครื่องที่ สิบ และ สิบเอ็ด ต่อไปนะครับผม
โอเคครับขอบคุณคุณนายมากๆเลยครับที่ให้เกียรติเราขนาดนี้โอเคครับก็สำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจงาน DTF นะครับผมบอกเลยว่าแบรนด์ที่คุณนายดูแลอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Gustex หรือ Phoenix นะครับราคาดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคุณนายเตรียมรับออเดอร์จุกๆได้เลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ